สวัสดีครับผม BoatFireBlue TV นะวันนี้จะมาพบเกม Pixel Painter นั่นเองช่วงนี้ก็สงกรานต์แล้วเนาะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขในการเล่นน้ำนะฮะสำหรับวันนี้ผมจะมาอยู่ในใต้ชื่อรวยรวยรวยนะฮะ <laughs> รวยรวยรวย <laughs> โอเคไป เข้าไปชมกันได้เลย แวบโอเคนะฮะมหาสมุทรเลยจังหวะนี้ มหาสมุทรเราจะวาดยังไงครับผม เราจะวาดยังไงครับผมทำเหมือนกับ เป็นคลื่นนี้แล้วกันเนาะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างนี้น่าจะได้นะฮะ เป็นคลื่นมหาสมุทรกันแล้วกันเนาะนี่ เจ๋งไปเลยโอเค ก็จัดไป เขาให้เราวาดเราก็วาดครับผม เดี๋ยวเอาสีออก ขาวๆแล้วกันเนาะ นี่ครับผมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ มันต้องขาวๆอย่างนี้ใช่ไหม เอ้ย เฮ้ยเราต้องทำ ทันให้ทันเวลาครับผมจังหวะนี้ เดี๋ยวนะมัน มหาสมุทรมันก็ วาดยากไปนะพูดถึง สุดยอดไปเลยนะฮะ เราก็ทำเป็น จืบแน่โอ้ยโถ่เอ้ยมาเอามาเอามาเน่ มันก็เป็นคลื่นครับผม เป็นคลื่น สุดยอดไปเลยนะฮะ ตรงนี้ก็มีด้วยซะนะฮะ โอเค แล้วเราก็ทำการแรงเงา เดี๋ยวเราทำการแรงเงา ของน้ำทะเลนะฮะ จุ๊บสุดยอดไปเลยครับผมช่วงนี้มาเต็มฮะศิลปินศิลปะเนี่ย <laughs> ศิลปินเฉย นี่ครับ สุดยอด รู้สึกว่าผมทำมั่วไหมเนี่ย ผมทำมั่วไหมเนี่ยหวังว่ามันจะออกมาดูดีนะ โอเคน่าจะออกมาดูดีอ่ะน่าจะออกมาดูดีนะฮะ ทำเหมือนกับเป็นคลื่นซัดคลื่นซัดจึ๊บป้าจึ๊บป้า <laughs> นะฮะสุดยอดไปเลย นี่ครับผม ก็อย่างที่ว่าเราก็จะทำเป็นแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบคลิปหนึ่งต่อสามครั้งนะว่าใครว่าผมจะทำได้เท่าไหร่ฮะสุดยอดไปเลย อันนี้มันไม่ใช่หนอนฮะมันเป็นแบบ มันเป็นแบบศิลปะมันเป็นศิลปะโถ่เอ้ย หวังว่ามันจะ ออกมาสวยนะ นี่สวยงามมากครับผมผมขอทำท้องฟ้าเอาสีออกโทนมืดๆคล้ำๆก็แล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยว เป็นดาวจุดๆไว้ก็แล้วกันเนาะ ท้องฟ้านะสุดยอด มหาสมุทรของเราเป็นอย่างนี้นะ หลายๆคนคงจะทราบแล้วเนาะมันเป็นคลื่นอย่างคลื่นโตคลื่นดึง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 นะฮะ <laughs> ดึงดึง โอเค โอเคเนาะ ดาวสีแดงมีไหมวะ น่าจะมีนะเราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ฮะ <laughs> ยังกะ ลูกเกดเอ้ยไม่ใช่ทุยไม่ใช่ลูกเกดนะมันเหมือนกับเม็ดสีหวานๆนะที่มันอยู่ใน อะไรวะ นานานะนานา banana นะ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 โอเค ไม่ต้องหรอก ประมาณนี้สุดยอดไปเลยโอ้โห มาบวชฮะช่วงนี้ นี่ครับผมคิดว่าอันนี้สมบูรณ์ที่สุดนะมีทรายมีหอยมีสาหร่ายนะอันนี้ก็มีพวกปลาใช่ไหมไม่มั่นใจนะ เราโหวตให้ใครดีฮะ คนนี้เหรอ <laughs> ของเราไม่มีเลยเหรอตัวเอ้ย เราก็ยอมนะผมแต่ว่าเราอุตส่าห์ตั้งใจวาดนะเป็นคลื่นเลยฮะเป็นคลื่นตัวเอ้ย ผมคิดว่า ใครดีวะ ผมคิดว่าคนนี้ดีกว่านะ สวยดีโดยเฉพาะเป็นชื่อเพื่อนผมด้วยแม็กนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้สวยจริงอันนี้สวยจริง รายละเอียดมีครบนะสุดยอดไปเลยโฆษณาอีกแหละแมปโอเคนะ ก็คือลูกโป่งนะลูกโป่งเลยลูกโป่งโหลูกโป่งเลย ผมไม่รู้ว่าจะวาดสวยไหมฮะถ้า ถึงยังไงก็ ขออภัยด้วยในณที่นี้นะฮะว่าผมคงจะไม่ใช่ฝีมือที่ เก๋ของท่านผู้ชมนะมันผมไม่แต่ว่าผมจะตั้งใจวาดนะ เนี่ย ลูกโป่งมันต้องมีหลาย หลายลูกสิ จึ๊บนี่ เดี๋ยวนะ <laughs> เหมือนลูกโป่ง ลูกที่สองนี่มันแฟบมาก <laughs> เหมือนมันแฟบจริงๆนะ ผมไม่ได้พูดเล่นมันแฟบจริงๆ จุ๊บจุ๊บนี่นี่ นี่สุดยอด เยสเดอร์ <laughs> โอเค ผมคิดว่า สองลูกโป่งเนี่ยเอาสีส้มก็แล้วกัน กับสีเขียวก็แล้วกัน น่าจะได้นะ เดี๋ยวสีเหลืองดีกว่า โอเคแล้วก็ มาระบายอ่ะเรามาระบายนะมันระบายแรงเงานะ ทำให้เป็นมิติของภาพมากขึ้นนะฮะ สุดยอด สุดยอด เก๋เลย โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ผมคิดว่า แป๊บนึงนะผมควรเปลี่ยนใหม่ ตรงนั้นตรงนี้ครับตรงนี้ นี่ฮะสวยงามมาก โอเคสวยสวยจริงๆสวยสวย สวยเลย เอาเหมือนกับเป็นมือได้ไหมเป็นมือ เวลายังมีอยู่เนาะ เดี๋ยวเราวาด มือก่อนแล้วกันนะ โอเค เราขอวาดมือแป๊บหนึ่ง เราควร ระบายมันเพิ่มระบายตรงนี้เพิ่ม เราจะทำให้มันเหมือนอุ้งมือมากที่สุดนะ หวังว่าจะเหมือนมือคนนะ หวังว่านะ ผมก็ไม่ได้เก่งการวาดรูปสักเท่าไหร่นะ โอเค ผมควรทำเป็นรูปหัวใจไหม ถ้าทันก็ จะคงไว้นะถ้าไม่ทันก็จะ เฮ้ยทันว่ะ จื้ย นี่เดี๋ยวเอาไหม <laughs> โอเค นี่ครับผม เฮ้ย ทันไหมเอ่ยทันไหมผมจะทำเป็นเหมือนกับเป็นแบบนี้แหละ ตามลูกโป่ง นี่ครับผม นี่ สวยงามมากเดี๋ยวนะผมเปลี่ยนท้องฟ้าก่อน นี่ครับผม สวยงามมากซุปเปอร์โป่งดูผลงานคนอื่นนะครับโอ้ไม่ทันแล้วอ่ะมาโหวตกันได้เลย ว่าใคร จะได้ครองแชมป์นะ ผมตั้งใจวาดเลยขอให้มีคนโหวตเยอะๆนะฮะ ผมแต่นี้ก็แล้วกันนะ เอาโหวตไม่ได้โอเค ดูยังไงวะโหวตอันนี้เพราะมันโอเคกว่าไอ้นี่นะมันออกเหลี่ยมเกินไปฮะ <laughs> มันก็คงไม่ใช่ลูกโป่งอ่ะ เราก็ ชมไปเรื่อยๆนะว่าใครจะได้ที่หนึ่งใน หัวข้อนี้ชุดรูปแบบนี้ฮะ อันนี้กำลังถือฮะสุดยอดไปเลย ใครจะวาดเหมือนที่สุดฮะ อ่ะถามท่านใจท่านผู้ชมดูนะว่าใครชอบนะผมให้อันนี้แล้วกันเนาะโอเคเนาะเย้ชนะนะฮะ เท่ระเบิดขอบคุณครับ โอ้ย โอ้โฆษณาอีกแล้วเลย กำลังจะขอบคุณอ่ะขอบคุณครับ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  อ้าวมีคนเล่นแค่นี้เหรอเดี๋ยวเราผมขอตัวไปเข้าห้องใหม่แล้วกันเนาะโอเคนะ คนขายเนื้อเลย อ่านแล้วหิวเลย <laughs> คนขายเนื้อเอายังไงดีวะ เฮ้ยมันโจทย์ยากเกินไปไหม โจทย์ยากเกินไปไหม คนขายเนื้อเหรอ วาดหน้าก่อนนะวาดหน้าแวบนี่ฮะ สุดยอดไปเลย ครับผมขอลบ <laughs> จะลบส่วนที่มัน เงี่ยงออกนะ โอ้โหโอเคได้อยู่มั้งได้อยู่ได้ ครับผมจะ ทรงผมนี่ผมทำทรงผมอื่นไม่เป็นนอกจากแหลมๆอย่างเงี้ย <laughs> แหลมๆก็ไม่ โอเคนะ ตรงนี้ จังหวะนี้ผม เดี๋ยวผมขอทำคิ้วเข้มๆนะเหมือนกับเป็นพ่อขายหมูนะ หมูจริงๆ ยิ้มโอ๊ยไม่ยิ้มให้เลยโอ้ย ไม่ยิ้มให้เลยเฮ้ย เดี๋ยวผมขอทำอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยว ผมขอโฟกัสหน้าของ ไอ้นี่ก่อนนะ เพราะว่าโฟกัสถ้าหน้าไม่พร้อมนี่ก็เสียไปเลย โอ้ย ทำยากว่ะเดี๋ยวเอามาไหม เฮ้ยคนขายหมูอ่ะเราจะไม่ยอมนะฮะ มีตาดำก็ต้องมีส่วนที่ขาวบ้างฮะ จังหวะนี้ ผมขอทำเป็นผมน้ำตาลก็แล้วกันเนาะ ไม่ว่ากันทำเหมือนกับ แรงเงานิดนึงนะ ตรงนี้มันไปจุดหนึ่งไม่เป็นไรโอ้ย โอ้โหเน็ตช้ามากพูดเลย นี่ฮะ คนขายเนื้อนี่จะ ทำเป็น มีผ้ากันเปื้อนใช่ไหมฮะ แล้วก็ต้อง นี่ฮะ ขายเนื้อฟรีนะ ไม่รู้ว่าผมจะวาดสวยไหมนะ ถามใจท่านผู้ชมดูนะ โอเค โอเค ผมคิดว่าทำโต๊ะดีกว่าเนาะ ผมคิดว่าทำโต๊ะ เพราะว่าเวลาใกล้หมดแล้ว จืด ขายเนื้ออ่ะ โอ้ย มีเวลาใกล้หมดแล้วว่ามันให้เวลานิดเดียวเองอ่ะ พูดถึงนะ อ่ะลงสีตอนนี้ลงสี ลงสีแป๊บ อย่าพึ่ง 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 อย่าพึ่งสิ ลงไม่ทันโอ้ยโถ่เอ้ย เวลาให้มันน้อยเวลาให้น้อยเกินนะแต่ว่าคนพอดูออกนะโอเคสุดยอดโอเคเราก็ไม่สามารถเลือกของตัวเองได้เนาะผมจะเลือกคนนี้ก็แล้วกันเนาะโอ้เสียดายอ่ะ ลงสีไม่ทันน่ะโถ่เอ้ย อ่ะผมให้คนนี้ก็แล้วกันมันดูเหมือนเนื้อดีนะอันนี้มันอะไรวะ อะไรเนี่ย <laughs> FC พี่เวฟด้วยนะ <laughs> โอเคให้ใครครับ จะให้ใครครับ งานนี้มีชนะ ผมให้คนนี้แล้วกันนะ <laughs> เห็นคะแนนตัวเองเยอะแล้วก็คอยให้คนอื่นนะโอเค ชนะรวยรวยรวยชนะนะฮะ <laughs> รวยรวยรวย โฆษณาอีกแหละโถ่เอ้ย โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ ชนะไป2ตา2ตานะแล้วก็ตกรอบไป1ตาก็แล้วกันเนาะโอเคผมขอฝากคลิปนี้ให้เพื่อให้ท่านผู้ชมสนุกสนานเนาะโอเคเนาะและขอให้วันสงกรานต์ช่วงนี้ก็ขอให้เล่นกันสนุกสนุกนะแต่ว่าก็ ขอให้ระวังกันด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้เล่นสงกรานต์ปีนี้ ก็มีพวก อะไรนะพวก ไม่ปลอดภัยอ่ะก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะฮะตอนเล่นสงกรานต์เล่นรู้จักควรนะรู้จักเวลานะ โอเคเนาะและภายใต้ชื่อ รวยรวยรวยนะฮะจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe กันให้มากๆด้วยนะครับถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรก็อย่าลืม comment ได้ด้านล่างคลิปได้เลยถ้าใครสนใจอยากเล่นกับผมก็ comment ได้ ลงใต้ในด้านล่างในคลิปเลยนะหรือ ใครที่เป็นเพื่อนผมก็คุยทักมาในเฟซได้นะหรือว่าใคร ไม่รู้จักผมก็ ทักมาในเพจก็ได้แล้วกันเนาะมันคุยกันได้อยู่เนาะ ในเพจโอเคเนาะโอเคงั้นผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับสนุกกับวันสงกรานต์นะครับโอเคบ๊ายบาย
ทำบุญทำทานสนุกสนานกันแล้ว